คนอะไรวะล้มแล้วยังเท่เลย
ผมเห็นประจำอย่างนี้
เพิ่งสังเกตว่าไอ้คุณหนูแกร่งเนี่ยมันก็หน้าตาดีเหมือนกัน เฮ้ยแต่ก็ไม่รอเท่าไหร่หรอดูจืด
เออ ลุงบอสมีอะไรจะถามผมป่ะครับ จ้องแบบนี้นี่ผม กลัวนะครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
เมียล่ะ
ไม่มีแฟนจะมีเมียได้ไงครับ
เออใช่แล้วชอบผู้หญิงแบบไหน
เรื่องส่วนตัวครับขอไม่ตอบได้ไหม
เราได้ไหมล่ะ
ดูทรงแล้วไม่น่าได้ ผมชอบผู้หญิงมีเหตุผลอ่อนหวาน แต่ต้องเด็ดขาดไม่ยอแยะ
โยคะชัดๆ แล้วงานอดิเรกแกชอบอะไร
ผู้กองแก่งชอบเล่นดนตรีครับ เล่ากับโมซาร์ทกับชาติมาเกิด ชอบดนตรีเหมือนคุณหนูโยเกิร์ตเลยนะครับ
เออนี่ จะชงอะไรผมหรือเปล่าครับ
ไม่ชงไม่เชิงอะไรทั้งนั้นอ่ะ ห้ามชงใครชงมีเรื่อง
เขาเป็นอะไรของเขาอะ